เมื่อมาดูฟอร์มของแต่ละทีมในวันศุกร์ เฟอร์รารี่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งที่สุด พวกเขาเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมและทำความเร็วได้ดีทั้งในการวิ่งรอบเดียวและระยะยาว ทีมได้ทำการทดลองทางเทคนิคที่น่าสนใจโดยให้ชาลใช้ปีกแบบแรงกดต่ำสุด และให้ท่านเซอร์ใช้ปีกที่ใหญ่กว่า แต่ผลกลับปรากฏว่าท่านเซอร์ทำเวลาได้เร็วกว่า อย่างไรก็ตามจากการวิเคราะห์ข้อมูล Telemetry พบว่ารถของท่านเซอร์น่าจะวิ่งด้วย Power Map ที่สูงกว่า ซึ่งอาจเป็นกลยุทธ์ของทีมที่ต้องการสร้างความสับสนให้กับคู่แข่งเกี่ยวกับประสิทธิภาพที่แท้จริงของปีกทั้งสองแบบ จุดแข็งของ Ferrari ที่นี่มาจากคุณลักษณะของ Engine Braking ที่ช่วยให้รถหมุนในโค้งช้าๆได้ดีเป็นพิเศษ แต่ชาลก็ได้ออกมาเตือนว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุป เพราะเขาเชื่อว่าความเร็วที่แท้จริงของแมคลาเรนนั้นอยู่อีกโลกหนึ่งเลย ซึ่งสวนทางกับภาพที่เห็นจากแมคลาเรนที่มีวันศุกร์ที่ยุ่งเหยิงอย่างมาก หลังจากที่ดูดีในซ้อมหนึ่ง พวกเขากลับต้องดิ้นรนในซ้อมสอง แลนโดชนกำแพงจนพลาดการซ้อมวิ่งระยะยาว ส่วนรถของออสการ์ก็ดูควบคุมได้ยากเป็นพิเศษบนยาง soft ซี หก และทำความเร็วได้เพียงระดับเดียวกับ Mercedes เท่านั้น ซึ่งบ่งชี้ว่าทีมอาจจะต้องหันไปพึ่งพายาง medium ซี ห้า ในรอบ qualify ทางด้าน Red Bull ก็มีวันศุกร์ตามแบบฉบับของพวกเขา แม็กต้องเจอปัญหารถกระแทกพื้นและอาการหน้าดื้อ Understeer ในช่วงแรก แต่หลังจากทีมได้ทำการเปลี่ยนแปลงทางกลไกครั้งใหญ่เพื่อแก้ปัญหาเสถียรภาพในการเบรกเขาก็เริ่มดูดีขึ้น และที่สำคัญคือความเร็วในการวิ่งระยะยาวของเขายังคงดีกว่าทั้งแมคลาเรนและ Mercedes สุดท้าย Mercedes อยู่ในอันดับ สาม และ สี่ แต่ก็ยังตามหลัง Ferrari อยู่พอสมควร ข้อมูลชี้ว่าจอร์จเสียเวลาส่วนใหญ่บนทางตรง ซึ่งทำให้เกิดคำถามถึงประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ของตัวรถเมื่อเทียบกับคู่แข่ง และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือวิลเลียมที่ดูแข็งแกร่ง และอเล็กได้แสดงให้เห็นว่ายาง Hard ซี สี่ อาจจะเป็นยางสำหรับการแข่งขันที่ดีกว่ายาง ซี ห้า เสียอีก ซึ่งนี่อาจจะทำให้เราได้เห็นกลยุทธ์แบบหนึ่ง pit stop เกิดขึ้นก็เป็นได้